สวัสดีค่ะเด็กๆป.6 วันนี้นะคะเราจะมาต่อในส่วนของโจทย์ปัญหาอัตราส่วนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ทำโจทย์ปัญหาอัตราส่วนก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าหลังๆเนี่ยถึงจะเป็นโจทย์ปัญหามาตราส่วนนะคะ จะอยู่ในแบบฝึกหัดของเด็กๆในหน้า 123 นะคะ มาดูข้อ 1 กันก่อน ข้อ 1 โจทย์เขาบอกว่าอัตราส่วนอายุของแพรวาต่ออายุของศิลาเป็น 4 ต่อ 6 ถ้าแพรวาอายุ 28 ปี ศิลาจะมีอายุเท่าไหร่นะคะ อ่ะเขาให้ตัวเลขมา 3 ตัว 4 6 แล้วก็ 28 อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาวางแผนกันนะคะ อ่ะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเราแบ่งโจทย์ออกเป็น2ส่วนคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ดังนั้น เหมือนเดิมทุกที่ที่มีตัวเลขให้มานะคะจะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือตั้งแต่แรกเลย อ่ะ มาจนถึง28ปีจะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อ่ะก็เอามาใส่ตรงสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ แล้วก็ที่เหลือ นะคะ ศิลาจะมีอายุเท่าไหร่ก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ ถามนะคะ ส่วนการวางแผนอ่ะมาดูตรงนี้ก่อน เขาให้อัตราส่วนมา1เลยเราจะต้องมาดูก่อนว่าเป็นอัตราส่วนอายุของใครต่ออายุของใครอันนี้เขาบอกว่าแพรวาต่อศิลาถูกไหมเพราะฉะนั้น4 ต่อ 6 ตรงเนี้ย จะเป็น แพรวา ต่อ ศิลา นั่นหมายความว่าแพรวาคือ4ส่วนแล้วก็ศิลาคือ6ส่วน ดังนั้นเวลาเอามาวาดก็จะเป็นแบบนี้นะคะแพรวาก็จะเป็น4ช่อง ศิลาก็จะเป็น6ช่องเพราะว่าอัตราส่วนของแพรวา ต่อศิลาเนี่ย คือ4 ต่อ 6ดังนั้นแพรวาก็จะเป็น4นะคะ แล้วก็ศิลาก็จะเป็น6ช่องทีนี้เขาบอกว่าถ้าแพรวาอายุ28ปีนั่นหมายความว่าไอ้4ช่องเนี่ย มันคือ28ปีนั่นเองทีนี้เราจะต้องมาหาช่องหนึ่งก่อน ถ้า4ช่องเป็น28ปีถ้าอยากได้ช่องเดียวทำยังไง ก็ต้องเอา28ปีมาหารด้วย4ถูกไหม ดังนั้นถ้าเอา28มาหารด้วย4มันเขียนได้2แบบคือเอา28หาร4หรือ เขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ28ส่วน4ซึ่งตรงนี้เราจะไปทำในวิธีทำนะคะแต่ว่าถ้าเราหารเลย เอา28หาร4ก็จะพบว่า1ช่องเนี่ยมันมีค่าเป็น7ดังนั้นศิลาเนี่ยก็จะเป็นช่องละ7เหมือนกันแต่ศิลาไม่ได้มีแค่4ช่องศิลาจะมี6ช่อง ถ้าอยากจะรู้ว่าศิลาอายุเท่าไหร่ก็เอา7ไปคูณ6นั่นเองวิธีการก็จะประมาณนี้นะคะทีนี้ ไปดู ว่าเราจะหาอายุศิลาได้ยังไง แพรวาอายุ4หน่วยก็คือ4ช่องนะคะเป็น28ปีดังนั้นที่เราพูดกันไปแล้วว่าถ้าอยากจะรู้ช่องหนึ่งล่ะทำยังไงนะคะก็ เอา28ตั้งหารด้วย428หาร4เขียนได้2แบบนะคะอันนี้เราเขียนแบบเศษส่วน ทีนี้ถ้าเอามาหารก็จะได้7ปีเหมือนที่เราทำไปแล้วเมื่อกี้นะคะแล้วศิลามี6หน่วย6หน่วยก็คือ6ช่องจะทำยังไงก็เอา6ไปคูณด้วย28ส่วน4ก็คือ7นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะตัด ให้เป็น7แล้วค่อยเอา6กับ7คูณกันก็จะได้42ปีนั่นเองก็เลยจะตอบได้ว่าศิลาอายุ42ปีนะคะ ประมาณนี้ ดังนั้นเวลาทำยังไงก่อน เขียนอัตราส่วนที่เขากำหนดให้มาจากโจทย์ก่อนนะคะแล้วก็หาว่า1ช่อง เป็นเท่าไหร่แล้วค่อยไปหาสิ่งที่เขาต้องการถามหานะคะ มาดูข้างล่างการตรวจสอบความสมเหตุสมผลเนื่องจากอัตราส่วนอายุของแพรวาต่อศิลาเป็น4:6แสดงว่า แพรวาต้องอายุน้อยกว่าศิลาเพราะว่าแพรวาเป็น4ส่วนนะคะแต่ว่าศิลาเป็น6ส่วนแน่นอนว่า4ส่วนมันต้องน้อยกว่า6ส่วนดังนั้นเราจึงมาดูว่า อายุของแพรวาเนี่ย ที่เป็น28เนี่ย มันต้องน้อยกว่าอายุของศิลาคือ42จริงไหมถ้าจริงเราก็บอกว่า42เนี่ยที่เป็นอายุของศิลาน่าจะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองประมาณนี้นะคะ ไปดูข้อต่อไปในหน้า124เป็นโจทย์ข้อ2เขาบอกว่าคุณพ่อวางแผนปลูกต้นเข็มและต้นโมกเป็นแนวรั้วโดยปลูกต้นเข็มกับต้นโมกในอัตราส่วน ข้อนี้เป็น เข็ม กับโมกนะคะหมายถึงว่าอัตราส่วนอันแรกนะคะจะเป็นต้นเข็ม แล้วอันที่2จะเป็นต้นโมกนะคะมันสลับซ้ายขวาไม่ได้นะเพราะว่ามันบอกไปแล้วว่ามันเป็นอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวาดบาร์โมเดลเนี่ยเราจะต้องดูให้ดีๆว่าอะไรเป็น7ส่วนอะไรเป็น5ส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆว่าโจทย์ให้อะไรมา ต่อเมื่อคุณพ่อปลูกเสร็จแล้วปรากฏว่าปลูกต้นเข็มไป56แสดงว่าเขาให้เข็มมา แสดงว่าสุดท้ายเราจะต้องหาโมกนั่นเองอ่ะมาแยกก่อนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามอ่ะทุกๆอัน ยาวไปเลยเนาะ ที่ มีตัวเลขมาให้คือสิ่งที่โจทย์ กำหนดให้ตรงนี้นะคะทีนี้ที่เหลือ ตรงนี้อ่ะคุณพ่อปลูกต้นโมกทั้งหมดกี่ต้นอ่ะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะอ่ะแบ่งให้เรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้ตอนที่เรามาวาดเราพูดกันไปแล้วว่าเขาให้เป็น เข็ม ต่อโมกมาดูจากไหนดูจากตรงที่โจทย์กำหนดแล้วทีนี้เข็มเป็น7ต่อ5นั่นหมายความว่าเข็มเป็น7ส่วนดังนั้นเข็มต้องเยอะกว่าโมกนะ อ่ะทีนี้เขาให้เข็มมา56เขาเลยถามว่าโมกเนี่ยเท่าไหร่ จริงๆมันหาได้โดยการคูณเลยนะ7อะไรได้56เนี่ยแล้วก็เอาไปคูณด้วย5อ่ะถ้าวาดแบบบาร์โมเดลจะได้แบบนี้ อ่ะเขาให้เข็มมา7ส่วนเราเลยวาดเป็น7ช่องนะคะตรงนี้ เสร็จแล้วทีนี้โมกเป็น5ส่วนเราก็เลยวาดเป็น5ช่องนะคะเสร็จแล้วทีนี้เราก็บอกว่าไอ้7ส่วนที่เขาให้มาเนี่ยมันเท่ากับ56ต้นนะทีนี้ถ้าหนูจะหา ว่าส่วนหนึ่งเป็นเท่าไหร่หนูก็เอา56นะคะมาแบ่งออกเป็น7ช่องก็คือหาร7นะคะก็จะได้ช่องละ8ดังนั้นถ้าอยากจะได้โมกก็ช่องละ8เหมือนกัน เด็กๆเวลาวาดเป็นถ้าวาดในแบบฝึกหัดอะวาดให้ง่ายอะวาดช่องละเซนก็ได้หรือช่องละ2เซนก็ได้ถ้าตัวเลขมันไม่เยอะ จริงๆช่องละเซนจะวาดง่ายกว่าหนูก็ตีช่องขีดจุด1เซน1เซน1เซนแล้วก็ค่อยตีช่องทีเดียวนะคะเพราะว่าทุกๆครั้งที่วาดบาร์โมเดลเราพูดเสมอเลยว่าทุกช่องมันต้องเท่ากัน ดังนั้นอันนี้เหมือนกันต้องวาดช่องจำนวนช่องแต่ละช่องเนี่ยต้องมีความกว้างมีความยาวเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นตีไปช่องละเซนน่าจะง่าย อ่ะมาดูที่ต้นโมกต้นโมกก็เป็นช่องละ8เหมือนกันแต่ว่ามีแค่5ช่องก็แสดงว่าโมกคือ40ต้นนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันดีกว่าว่าเขียนยังไง อ่ะ เหมือนเดิม7ส่วนเนาะเป็นต้นเข็มเราก็บอกว่าต้นเข็ม7ส่วนเท่ากับ56ต้น ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้1ส่วนก็เอา56ต้นมาหารด้วย7เพราะเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วว่ามี7ช่องนะคะเสร็จแล้วถ้า5ล่ะอ่ะ5ก็คูณ56ส่วน7ก็คือคูณ1ช่องนั่นเองอ่ะทีนี้ตัด เมื่อกี้เราตัดไปแล้วเนาะ เราบอกว่าได้ช่องละ8อ่ะสุดท้ายก็เอา5กับ8มาคูณกันได้40ก็จะได้โมกมา40ต้นนะคะ อ่ะตอบว่าคุณพ่อปลูกต้นโมกไปทั้งหมด40ต้น อันนี้ทำเหมือนหน้าก่อนหน้านี้เลย ก็คือเนื่องจากอัตราส่วนเข็ม ต่อโมกเนาะ เป็น7ต่อ5แสดงว่าต้นเข็มต้องมากกว่าโมก ซึ่ง56มันมากกว่า40ดังนั้นเราจึงสรุปว่า40มันสมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ